สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่SAOWABHA Channel โครงการการผลิตสื่อการเรียนการสอนออนไลน์ สื่อวิดิทัศน์สำหรับท่านผู้ที่ให้ความสนใจนะคะในการที่จะเข้ามาฝึกปฏิบัติวิชาชีพนะคะกับเรามีเจ็ดสาขาวิชาหลักๆนะคะที่จะมาให้ความรู้ทางด้านวิชาชีพเข้าสู่การฝึกปฏิบัติกับท่านอาจารย์ของเราค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปวรัตน์สุหลายเพชร หรือว่าครูแจงนะคะ งานแกะสลักนะคะเป็นศิลปะแขนงหนึ่งนะคะที่มีมาช้านานตั้งแต่โบราณนะคะ เป็นงานแกะสลักที่ต้องใช้ความละเอียดแม่นยำความละเอียดอ่อนของผู้แกะสลักอย่างมาก ก่อนอื่นเลยเราจะมารู้จักประเภทของงานแกะสลักผักผลไม้ก่อนนะคะ เราจะมาเริ่มกลีบที่หนึ่งนะคะ เวลาแบ่งกลีบที่หนึ่งนะ ตั้งมีดตรง จับมีดคล้ายๆกับดินสอนะคะ ใช้นิ้วนางหรือว่านิ้วก้อยนะคะ ในการสัมผัสเนาะ เพื่อวางลงไปบนพื้นผิว ตั้งมีดตรง เจาะลงไปค่ะ กรีดลงมาประมาณครึ่งลูกนะคะ ต่อไปกลีบที่สอง เริ่มปลายมีดตรงกลางของกลีบที่หนึ่ง กรีดลงมาเหมือนเดิมค่ะ กรีดลงมาเหมือนเดิม ครึ่งลูกนะคะ กลีบที่สามเหมือนกันค่ะ กลีบที่สี่ กลีบที่ห้า พอเราได้ห้ากลีบแล้วนะคะ เราจะมาเซาะเนื้อด้านในเพื่อทำเกสรนะคะ โดยการเอียงมีดนะคะ แล้วก็เซาะเข้าไปด้านใน แล้วก็จะได้นะคะ เนื้อที่เราไม่ต้องการนะคะ ติดมีดออกมาอย่างนี้เลย เซาะลงไปเรื่อยๆนะคะ เราจะเห็นเกสรด้านในเป็นโค้งๆนะคะ ปกติแล้วนะคะ เราจะไม่กรีดไปทีเดียวเป็นวงกลมเลยนะคะ เราจะค่อยๆทำไปทีละเล็กทีละน้อยนะคะ ค่อยๆกรีดลงไป เราจะได้เห็นเป็นเกสรด้านในแล้วนะคะ เป็นวงกลมแล้ว เซาะแต่งเกสรด้านในไปเรื่อยๆให้กลมให้โค้งนะคะ ได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเริ่มกลีบเกสรด้านในชั้นที่หนึ่งนะคะ โดยการกรีดโค้ง กรีดโค้งลงมา กลีบที่หนึ่ง แล้วก็เซาะเนื้อด้านล่างของกลีบออกนะคะ จะเห็นกลีบชัดเจนอย่างนี้นะคะ แล้วก็เกาตรงมุมให้โค้ง ต่อไปกลีบที่สองนะคะ เราจะเริ่มหนึ่งส่วนสามของกลีบที่หนึ่งนะคะ แล้วก็กรีดโค้งเหมือนเดิม เซาะเนื้อด้านล่างของกลีบออก เก็บด้านมุมให้โค้งเหมือนเดิม กลีบที่สามเหมือนกับกลีบที่สองเลยนะคะ เราจะทำให้ครบห้ากลีบนะคะ ต่อไปกลีบที่ห้ากลีบสุดท้ายนะคะ เราจะต้องซ้อนเข้ามาด้านในของกลีบแรกนะคะ ซ้อนเข้ามาด้านในของกลีบแรก แล้วก็ปาดเนื้อออกเหมือนเดิม ชั้นที่สองนะคะ เริ่มเหมือนชั้นที่หนึ่งเลย แต่ว่ากลีบจะต้องสับหว่างกับชั้นที่หนึ่งนะคะ เราจะค่อยๆเซาะวนไปเรื่อยๆ ลักษณะของกลีบกุหลาบนะคะ จะซ้อนกัน ซ้อนทับกัน วนกันไปเรื่อยๆนะคะ ยิ่งช่องเล็กนะคะ เราต้องยิ่งเอียงมีดเยอะๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมีดของเราเนี่ยจะไป กรีดโดนกลีบชั้นแรกที่เราแกะไว้นะคะ พอด้านในลึกๆอย่างนี้แล้วนะคะ อ่า เราจะไม่ต้องจำเป็นต้องทำกลีบให้โค้งชัดเจนก็ได้นะคะ แค่ให้เป็นรอยหยักๆเล็กน้อยนะคะ ก็จะดูเป็นมิติเข้าไป ถ้าเกิดเรากรีดครั้งแรกนะคะ แล้วเศษนะคะที่เราตัดออกเนี่ยยังไม่ออกมานะคะ ก็ให้กรีดซ้ำรอยเดิมไปอีกหนึ่งรอบนะคะ ต่อไปเราจะมาเริ่มกลีบชั้นนอกนะคะ กลีบชั้นนอกจะเป็นลักษณะกลีบกุหลาบแบบม้วนนะคะ โดยการปาดเนื้อด้านในโค้งขึ้นมา เซาะอย่างนี้แล้วก็ด้านที่สอง เฉียงแล้วก็โค้ง ลักษณะจะคล้ายๆกับสามเหลี่ยมนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราจะวางมีดเพื่อหมุนนะคะ วางมีดด้านนอกของกลีบอย่างนี้นะคะ แล้วก็เสาะเข้าไป ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้หมุนมีดนะคะ เพื่อให้ได้กลีบโค้ง ปาดเอาเนื้อออกนะคะ ก็จะได้ลักษณะกลีบกุหลาบโค้งๆอย่างนี้แล้วนะคะ ด้านที่สองเหมือนกันค่ะ วางเฉียงมีดวางลงไปแล้วก็ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้หมุนมีดค่ะ เพื่อเอาเนื้อออกมา อย่างนี้นะคะ ทีนี้จะสังเกตว่ามีเนื้อส่วนเกินตรงนี้นะคะ เราจะค่อยๆเฉียงมีดกรีดโค้งลงไป เพื่อให้เห็นความบางของกลีบเนาะ แล้วก็ค่อยๆเซาะเนื้อด้านข้างนะคะออก เซาะลงมาด้านฐานให้โค้งๆคล้ายๆกับกลีบดอกบัวอูมนะคะ ค่อยๆเกาลงมา ตรงนี้ นะคะ ก็วางมีดลงไปแล้วก็หมุนมีดเหมือนเดิมเล็กน้อยนะคะ กลีบที่หนึ่งนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ต่อไปเริ่มกลีบที่สอง นะคะ กลีบที่สองก็จะซ้อนกับกลีบที่หนึ่งเล็กน้อย โดยการทำเหมือนกลีบที่หนึ่งเลยค่ะ ค่อยๆเซาะแล้วก็โค้งขึ้นมา แล้วเราก็ค่อยๆนะคะ แต่งกลีบเหมือนกับกลีบที่หนึ่งเลย ค่อยๆเซาะ ลักษณะของกลีบที่หนึ่งนะคะ ที่ซ้อนทับกลีบที่สอง เราจะต้องโค้งๆนะคะ โดยใช้มีดกรีดให้โค้งๆ แล้วก็เซาะเนื้อของกลีบที่สองออก เพื่อให้เห็นกลีบที่หนึ่งชัดเจน ลักษณะของกลีบกุหลาบจะเป็นโค้งๆอุ้มๆ ตรงนี้จะป่องๆหน่อยนะคะ ตรงนี้จะเรียวๆลงมา วิธีจับมีดนะคะ เราจะเปลี่ยนวิธีจับละ อันนี้จับคล้ายๆกับการปอกเปลือกผลไม้นะคะ เกลาให้โค้งมน หลังจากเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ดอกกุหลาบประมาณอย่างนี้นะคะ ต่อไปเราจะนำชิ้นงานของเรานะคะ ไปแช่น้ำพักไว้นะคะ แช่น้ำไว้ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะ แล้วเราก็จะนำมาปัดสีนะคะ สีนะคะ วันนี้เราใช้เป็นสีผสมอาหาร สีชมพูนะคะ ผสมกับน้ำเจือจางนะคะ ใช้พู่กันแต้มสีตรงโคนกลีบนะคะ ให้เป็นสีชมพูเล็กน้อย ค่อยๆแต้มไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปเราจะมาเตรียมนะคะ ก้านของดอกกุหลาบนะคะ เด็ดใบออกให้เหลือใบสับหว่างกันประมาณสองใบนะคะ เสร็จแล้วดึงพลาสติกออกค่ะ แล้วก็ดึงดอกกุหลาบออกนะคะ อย่าให้เกสรหักนะคะ เราจะเหลือกลีบเลี้ยงห้ากลีบไว้นะคะ เสร็จแล้วใช้มีดหั่นส่วนของเกสรออก พอหั่นส่วนของเกสรออกแล้วปุ๊บเนี่ย ฐานตรงนี้นะคะก็จะเรียบนะคะ ต่อไปเราจะใช้ลวดนะคะในการทิ่มลงไปในก้านกุหลาบ แล้วก็นำชิ้นงานของเรานะคะ มาเสียบ ลงไป นะคะ ก็จะได้ เป็นดอกกุหลาบประมาณนี้ สังเกตดูนะคะว่าก้านของกุหลาบเนี่ยอาจจะรับน้ำหนักไม่ไหวนะคะ แล้วก็จะใช้ลวดสีเขียวนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะนำมาใส่ถุงแก้วนะคะ ถุงแก้วใสๆนะคะ เว้นระยะห่างนะคะ จากปากถุงประมาณสองนิ้วนะคะ จับพับขอบด้านข้างเข้านะคะ ผูกโบนะคะ แล้วก็จะเสร็จเป็นอย่างนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ครูแจงนะคะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะ จะนำผลงานแกะสลักนะคะ ชิ้นนี้นะคะ ไปต่อยอดให้เกิดเป็นรายได้นะคะ สร้างเป็นอาชีพนะคะ นำไปสร้างเป็นผลงานใหม่ๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ครูแจงนะคะ ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณนะคะ ที่ ขอโทษค่ะเอาไว้